ตึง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  สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณณัฐสิทธิ์ไม่ทำงานเหรอครับวันนี้มาเร็วเชียว เนโค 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 อุ้ยเสียงดังเว้ย เสียงเกมดังไปหน่อยเบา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  เนโค สวัสดีครับสวัสดีตาจ้อยครับ ช่วงพักครับเปิดมาเจอพอดี <laughs> ตาจ้อยสิครบไปยังครับเนี่ย ความจริงต้องไม่ตีเนโคนะเนี่ยเพราะว่าจิ๊กซอว์ อันนี้จะครบแล้ว ไม่เป็นไร เผื่อมันเข้าตัวดงตัวเด่น พอช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมก็เงียบเลยเนาะ ตอนมีกิจกรรมก็แน่นแน่น ช่วงนี้ไม่มีก็เงียบเลย อุ้ย ดนตรีเนี่ยพอ วันนี้มี GVG แห่งชาติ เป็น GVG ที่ไม่มีคน โอ้ทำไมพีทเรามาหยุดซ้อนกันเต็ม เอ้ารีเลย โอ้โห อ๋อ ไอพีทตัวนี้มัน แป๊บนะแป๊บนะ ลืมเปลี่ยน preset ไม่ preset ฟาร์มก็ว่าทำไมมัน ไม่รัวไม่ชุบวะ3นี่ก็ไกลไป บาทที่ผมดวงดีเกินครับวันก่อนบัตรตูเรออกฮีโร่เดย์ บาทตัวไหนครับเนี่ยออกตาแกรมอีกป่ะครับ มีอะไรประกาศ ช่วงนี้แบบซื้อไปเงียบเงียบตัวเดิมเลยครับ <laughs> เซิร์ฟเงียบแล้วก็WOC อันรอบชิงรอบล่าสุดเนี่ย ไม่ค่อยสนุกเลย เหมือนเป็นการเปิดพึ่งมาสู้กันมากกว่า ก็รู้แหละว่ามันมีแผนแบบเอาตัวถึกมายืนแล้วก็เปิดพึ่งให้ชุบไม่ได้แต่ ไม่ค่อยสนุกเลยอะเหมือนดวงมากกว่า ตลาดกลางก็เงียบกริบ ขายของไม่ออก นี่ดูการ์ดตอนเซตไซตามะผมดิ เต็มเลย เนี่ย ขายไม่ออกสักใบเลย กี่ใบวะเนี่ย 4 5 6 7 8 9 10 11 ทองอีก1เป็น12 ตั้งหน้าตั้งตารอให้รวมเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้เห็นเซิร์ฟใกล้เคียง รับของกันลืมเลย เซิร์ฟกรีน เซิร์ฟเป้าหมายเราต่อไปที่จะรวมกับเรานะครับ เห็นในกลุ่มนะขึ้นรับของกันกระจุยกระจายไปหมด ส่วนเซิร์ฟเราก็ want to sell กันเต็มไปหมดนะครับ เอ้า ตายครับ 1 สวัสดีครับ เอ้ากล้องผมดับอีกแล้วเหรอวะ กล้องเป็นไรก็แวบก็แวบก็แวบจังเลยฮะ นะ แล้วกล้องก็ดับไปแล้ว ถ้ารวมมาจะรอดไหมครับ รอดครับ รอดรอดรอดเขา ของเขาไม่ได้ ประมาณเราแหละ เซิร์ฟเขาอะ ถ้าเท่าที่แบบไปส่องไปดูก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ เท่า GBG ก็ชีโน่น่าจะช็อตตายหมดอยู่ดี แต่สนุกครับ tier ใกล้ๆกันมารวมกัน แต่ไม่รู้ว่าเขามีตัวละครลับหรือเปล่านะ อย่างเซิร์ฟเราก็มีตัวละครลับนะ โซยู โซยูเป็นตัวละครลับ ไม่ค่อยมาเล่น cap 6รอดไหม น่าจะต้องเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ถ้า cap 6เพิ่มสัก cap 8อะเล่นได้แหละ ถ้ารวมเซิร์ฟ นี่ผมวุ่นวายกับอยู่กับไอ้นี่เนี่ย วุ่นวายอยู่กับกล้องทำไมมัน สายมันไม่ดีแล้ววะ หรือมันยังไงกัน อ้าว วอตหมดเหรอ อ๋อมีมังกร มังกร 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 แต่เห็นทาง เบื้องลึกเบื้องหลังเขาบอกว่า มันอาจจะรวมยากหน่อย เพราะว่ารวมทีนึงมันน่าจะยุ่งยากอะ มันมีในเรื่องของแบบโอนถ่ายข้อมูลอะไรพวกนี้มั้ง แต่ของเราเนี่ยหน้ารวมมัน พื้นที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหลือ บอส MVP ก็มีให้ตี ตีเป็นรวม <laughs> ตีไปเรื่อยๆครับอย่าท้อเดี๋ยวมันก็ขึ้นฮะแคป8ถ้าจอผมดับไปก็ให้ถือว่าช่างมันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร จอในเกมมันอยู่ก็พอ กี่นาทีวะเนี่ยมังกร เขาหนีไปเล่นไอ้นี่หมดแล้วปะ RO Landverse ROPC แต่ไอแบบ PC มันก็ เสียอย่างว่าอยู่นอกบ้านมันเล่นไม่ได้ไง ต้องมานั่งเปิดคอม สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่เปิดละจงจอ ไม่ต้องมีมันละจอ หมุนไม่ขึ้นสักที มีใครอยู่กรีนไหมครับ สถานการณ์เซิร์ฟกรีนเป็นไงบ้างครับ สถานการณ์เซิร์ฟผมไม่ค่อยดี เงียบกริบ มังกร3นาที คราวกับอาเคมิทุบของพอๆกันอาชีพไหน ล่าบอสเดียวกันครับ ช่วงแรกจะเป็นอาเคมิสครับ แต่ว่าหลังๆแล้ว บาทก็ยังโหดกว่าอยู่ดีครับ ณเวลานี้นะ เวลานี้คือบาทแดนมันลูกรัก เล่นง่ายครับ บาทแดน เลเวล60นี่เซิร์ฟใหม่แน่เลย ฮีโร่ป่ะ เซิร์ฟฮีโร่ ฮีโร่กับมอนสเตอร์ ที่นี่ มอนสเตอร์ครับ ไปคราวน่าจะดีกว่าไหมฮะ ระยะยาว แต่แล้วแต่ชอบครับ ทุกอาชีพมันก็ ล่าบอส ใกล้ๆกันหมด หมายถึงว่าอาชีพที่มันเป็นแบบสายล่าบอสนะแบบ ชูราคิ เจเน บาดแดน ปืน อะไรพวกเนี้ย ก็ใกล้ๆกัน แต่เวลานี้น่าจะต้องปืนไหมครับ ปืนแรงมาก แต่นินจายังไม่รู้เลย ก็เหมือนจะแรงเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เห็น ช่องไหนทำสักเท่าไหร่เลยอะนินจา เมื่อก่อนช่องมันเยอะไง เดี๋ยวนี้ช่องมันเหลือนิดเดียว ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาทำ อมรลา ต้องทำไงให้แรงเท่าโตเกียว <laughs> ต้องทำไงให้แรงเท่าโตเกียวใช่ไหม ต้องเพิ่ม cap ก่อนเลยครับ เพิ่ม cap แล้วก็ เงาต้อง8เพิ่ม cap เงา8แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ออฟแมวตัน นั่นแหละครับ จะแรงเท่าโตเกียว อู้ยค้าง สวัสดีครับ คุณคมจักรนารายณ์ ไม่ stream เหรอครับเนี่ย ผมอ่านช้านิดนึงนะ ผมอยู่หลายจอมากตอนนี้ มังกรอะไร มังกรมืดเหรอ อยากได้มังกรเดย์ มาดูพี่ดีกว่าแรงจัด ไม่ <laughs> ตัวผมมันกิ้งก้องอยู่เลย ใครจะทำแมวกิฟเฟนนะ ดูดีๆนะ ผมพลาดไปอันหนึ่ง ผมจะให้ดูแมวอันหนึ่ง อันเนี้ย ตอนแรกผมเป็น MEDK ช่องหนึ่ง ปรากฏว่าแรงกว่า MBO ต้องเวทดูดีๆนะครับ เพราะว่า อย่างสัตว์เลี้ยงผมอะ มันไปทาง MBO กับ MPen ซะเยอะ MEDK น้อย ต้อง balance ให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ AR AR เอา MBO อย่างเดียว ไม่ได้ ผม late game ว่าจะเป็นซุปโนเวทครับ เลยไม่แน่ใจว่ากลางเกมนี้จะไปเป็นอะเคมีถูก อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ late game จะเป็นซุปโนเวท ซุปโนเวทมันล่าบอสไม่ได้ดีเท่าบาท อะเคมิส อะไรพวกนั้นนะ แล้วก็ มันก็ย้ายมาได้แหละซุปโนเวท แต่ปัญหาคือถ้าสมมุติว่าเราเล่นพวกบาท ไอ้พวกนั้นไปแล้วอะ ปัญหาคือสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ของบางอย่างอะ มันข้ามสายพอสมควรนะ ถึงแม้จะเป็นอินเหมือนกัน แต่ว่าสัตว์เลี้ยงอะ เราก็ต้องเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเวทเนี่ย มีเทสกรู แต่ถ้าเป็นพวกบาทอะไรพวกนี้มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นไง เป็นสัตว์เลี้ยง physical พวกหมา พวก ไอหมาเน่าอะไรพวกนั้นอะ ผมทำแล้วโบ3 MATK 1กำลังดี ใช่เลยครับ แต่ละตัวต้อง balance ผมพลาดมากเลย ไปเสียเพชรแดงกดตั้งหลายที แล้วมัน15ตันแล้วด้วยนะช่องเนี้ย ไม่ได้มีประโยชน์เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมดูจอ เจโชไปไหนอะพี่เกตไม่รู้เลย ตั้งแต่เช้าเจโชยังไม่เข้ามาเลยครับ เจโชหายไปนานแล้วเนี่ย
ง่วง
โอ้ยแหลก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  ฮะ
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไร
อ้าวตายเลยไม่ได้มอง
อืม กินขนมได้
เฮ้ยสองหลอดตายเลยเว้ย มีอะไรเกิดอีกนะ อุ้ยอมรลา อมรลา อยากจะไปเอาจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์อมรลา ให้เปิดโอเทอร์โบเกต ไม่รู้เลยอะเวลาเขาปรับยังไงเวลา KVM รอบที่แล้วก็ไม่ได้ลงเราจะไปไหนวะเนี่ย ออกไปอมร เอามอนไปล่ามอนหาห่วงยางกัน นี่ ห่วงยาง โคตรแรงอ่ะ ของนินจา โกงโกง เนี่ยมันแรงกว่าคาถาระเบิดอีกนะ แล้วมันทุกๆ3วิด้วย คาถาอาร์คแองทุกๆ6วิ แล้วสุ่ม1ตัว อันนี้คือทุกตัวโดน อย่างเวอร์ ไหนวะ ดูดิ ราคาโคตรสูง
มันจะเกิดว่างต่ำเป็นของอะไรนะ
มีคนตีแล้วเหรอ โอ้ยตายแล้วตีมาไม่ทัน จิกเข้าไหมเนี่ย นี่ไงเซ็งเลย จิกซอเข้าเลย ลองย้ายไปไหมครับ ไปนินจาเหรอครับ โอ้โห มันย้ายข้ามเกินไป ก็ไม่ได้ข้ามเกินไปขนาดนั้นนะ ของก็ของเบส แต่ว่า กลัวว่ามันจะ GVG KVM ไม่เก่งอะดิ เพราะว่ามันเป็น2มือใช่ป่ะ พอเป็น2มือมันก็ เลือดน้อย ในดูจิกผมใกล้จะครบละ 357 อีก3อันเท่านั้น ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้เลยสักอัน เอ้า อะไรคือการที่ผมปิดไมค์อยู่ตลอดเวลา <laughs> ปิดไมค์ไปคุย My God นี่จะเมื่อกี้จะบอกว่า พวกฟาร์ม ผมแนะนำปลูกทีละต้นและรดน้ำต้นไม้ครบ9ครั้ง ผมแนะนำ ปลูกทีละต้นและรดให้ครบ9ครั้งแล้วปลูก เต็มครับรดอ๋อ นี่ครับพวกฟาร์มบางคนเขาไม่รู้ว่า ยิ่งเต็มยิ่งเยอะก็ได้เยอะนะครับ